สวัสดีครับในวันนี้ผมก็อยู่กันใน map ที่ มีชื่อว่า Ghost Simulator อีกแล้วอันนี้ก็เอ้ยผมเพิ่งทำคลิปลงไปเองโอ้ยมาเร็วขนาดนี้โอ้ยโอ้ยเพิ่งทำคลิปไปโอ้ยมาเร็วจังเลยเฮ้ย อันนี้ขอโทษนะครับที่มีเสียงเพราะตอนนี้มีสองคนแล้วนะครับ รวมผมกับอีกอีกสองคนหนึ่งครับก็เท่ากับสามคน สามคนนะไม่ใช่สามคนสามคน นะเรียบร้อยเราจะมาฆ่าไอ้ถังขยะเป็นตัวสุดท้ายแล้วก็ปิดคลิปปิด part ที่สี่ปิด part ที่สามหรือ part ที่สี่ part ที่สี่ปิด ฆ่าการฆ่าบอสนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำอีกหนึ่งสัปดาห์แล้วกันอันละสาม part นะครับเพราะว่าตอนนี้แบตใกล้หมดแล้ว <coughs> รีบฆ่าบอสจะดูนี้เร็ว แล้วก็รีบฆ่าบอสมัน อันนี้เออไม่ได้ไม่โดน ในระหว่างนั้นก็ฟาร์มพวกนี้ไปเลยก็ได้นะครับถ้า ว่างๆนะครับแต่ว่าผมนั้นจะไม่ฟาร์มเพราะผมจะมาฆ่ามันนี่แหละไอ้ตูดเอ้ยขอโทษครับที่มีเสียงคำหยาบอีกแล้วขอโทษครับ <gasps> โอเคเลยพี่ ขอโทษนะครับที่มีเสียง ขอโทษนะครับที่มีเสียงมาดังนิดนึงนะครับหรือว่าดังมากนะครับขอโทษ เพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเมื่อคืนก็ดังเหมือนกันนะคะเมื่อคืนก็เพิ่งอัดไป part ที่หนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ลงเพิ่งมาลงวันนี้นี่แหละวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเมื่อคืนก็วันเสาร์ดิ เออดิ มีใครใส่หมวกฟางบ้างไม่มีมีเมื่อกี้เห็นสีน้ำตาลแดงอยู่ เรียกว่าลูฟี่ เราจะฆ่าไอ้นี่ได้แล้วแล้วลูฟี่เราไปแล้วโอ้ยลูฟี่ สงสัยคงจะไปแว้นมานานก็เลยไปแว้นแว้น นั่น ไอคนนี้เขาก็ดูดดูดเหมือนเราเลย เหมือนจิ้งจกเราเลย เดี๋ยวผมต้อง ค่อยๆฟาร์มหน่อยนะครับเดี๋ยวผมต้องรอโอกาสอีกน่าจะนานเลยนะครับประมาณพรุ่งนี้หรือวันนู้นหรือวันนี้ก็ตามใจดึงเดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูใหม่กันนะครับ อย่างนั้นอัดคลิป ครั้งสุดท้ายของการตายของไอ้เจ้าตัวนี้เอ็งเตรียมตัวตายได้เลยไอ้จูซี่ไอ้ผู้กำเนิด คนร้ายแรงเออเดี๋ยวผมค่อยมาอัดคลิปตอนที่เปอร์เซ็นต์ของโทรศัพท์อันนี้เต็มนะครับเดี๋ยว มันไม่เต็มหรือเต็มก็ได้นะครับแต่ว่าผมเล่นอยู่ในคอมนี้เพราะคอมนี้ไม่มีแบตไงล่ะ <laughs> ไม่มีแบตเลยเหรอจริงจริงดิไม่มีแบตไม่มีแบตด้วยนะไม่ต้องชาร์จด้วย แต่ว่าคอมพิวเตอร์มันถึงจะชาร์จ นั่นมันกล่องสีแดงเก็บไป เนี่ยผมทำมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นในคลิปที่แล้ว เดี๋ยวผมว่าเปิดดูให้ใหม่ นี่ครับจะเป็นซูเรดี้กรีนี่ครับ แล้วก็ซูเปอร์ดี้วันนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาฆ่าซูเปอร์ดี้วันแล้วก็คี เครปแล้วก็ไอ้นี่ไอ้โน่นไอ้นั่นนะครับ แต่ว่า <coughs> ผมต้องหยุดพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาอัดครั้งหน้านะครับสำหรับไอเอเลี่ยนหน้าตูด นะครับเอเลี่ยนหน้าตูดเดี๋ยวค่อยมาทำรอบหน้านี่เอเลี่ยน เดี๋ยวผมจะมาทำอีกไม่นานนี้ เดี๋ยวผมน่าจะมาทำนะแหละได้แล้วนะแต่ว่าเอเลี่ยนเดี๋ยวผมค่อยผมก็มาเก็บตังค์จะฟาร์มเหมือนกันนะครับแต่โอ้โหลืม ลืมขายเดี๋ยวขายคือปิดคลิปนะครับ แต่ว่านี่ลืมขาย ลืมขายแล้วจะ ฟาร์มได้ไง เออนี่ดิ ขายไปเลยแล้วก็ก่อนปิดคลิปก็ทำการ นี่เปิดมาผิด ผิดผิดผิดอันนี้เปิด ได้ของเกลือ นี่คือ ของบอสที่บอสให้เรามานะครับ ก็มาเถลุงเงินเล่นเลยแล้ว สำหรับในตอนนี้ ทุกคนขอตัวลาไปก่อน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย บีบี